อย่าเข้ามานะมึง
อะไรเพื่อนจะมาวะ
เดี๋ยวเพื่อนกูมาแน่
กูหิวเนื้อ
มึงรอเพื่อนกูมาก่อนกูให้มึงกินแน่แต่มึงอย่าทำร้ายกู
กูทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
กูจะกินมึง
มึงอย่าเข้ามา เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ตายตายมึงจะกัดกูเหรอต้องตายตอนนี้ มันเนี่ยก็ได้นอนนิ่งไปแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ อยู่ในถ้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยหิวกินน้ำมากแล้วนะไอ้กอลัมเนี่ยมันก็ยังอยู่ข้างในนะครับพี่ๆครับ ข้างนอกเนี่ย น่าจะมืดแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่า ผมเนี่ย ไม่เจอแสงแล้วนะครับ เพื่อนทีเนี่ยน่าจะมาไวๆกว่านี้นะ <coughs> ผมเนี่ย หายใจเนี่ยไม่ค่อยออกแล้วนะครับ ผมตัวสั่นหมดแล้วนะตอนนี้ ผมเจอไม้อยู่อันหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ผมหิวน้ำมากผมก็หายน้ำมากเลยนะ กระเป๋าผมเนี่ยก็อยู่ข้างนอกนะ ข้างนอกเนี่ยน่าจะมืดไปแล้วนะครับผม ไอ้กอล่ามมันอยู่ข้างในนะ ไอ้กอล่าม มึงจะปล่อยกูได้ยัง ทุกคนเจอขามันไหม ผมเนี่ยอยู่ข้างในถ้ำกับไอ้กอลัมเนี่ย 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็น่าจะ มืดแล้วด้วยนะข้างนอกเนี่ย <coughs> คอผมเนี่ยแห้งมากเลยนะครับ ไอ้กอลัม มึงออกไปหาให้น้ำกูกินได้ไหมอุ้ย ค้างคาวเมื่อกี้เกือบชนผมละ กูหิวน้ำมาก ในถ้ำนี้ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ไอ้แมลงเนี่ยคือแมลงอะไรไม่รู้นะพี่ๆ ไม่รู้ว่ามันกัดหรือเปล่านะครับ เต็มเลยนะ เฮ้ย
เมื่อไรเพื่อนมึงจะมา
<coughs> เดี๋ยวเพื่อนกูก็มา
ถ้าเพื่อนมึงยังไม่มา กูจะกินมึง
เฮ้ยทุกคน มันจะกินผมนะครับ มึงอย่าเข้ามานะกูมีไม้นะ มึงรอก่อนเดี๋ยวมึงได้กินแน่ เพื่อนกูกำลังกลับไปเอาเนื้อให้มึง ถ้ามันเข้ามาทำร้ายผมนะทุกคนผมเอาไม้เนี่ยแทงมันเลยนะป้องกันตัวนะ ในเมื่อผมไม่มีอาวุธนะผมเจอเศษไม้เนี่ย ก็สามารถป้องกันตัวได้อยู่นะครับทุกคนถ้ามันมาทำร้ายผมนะครับ มึงสัญญานะถ้าเพื่อนกูเอาเนื้อมาให้มึงมึงต้องปล่อยกูอะ มึงได้ยินที่กูพูดไหมก็รับ
กูเข้าใจ
ก็คือฝุ่นเนี่ยเต็มเลยนะทุกคน ตัวเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะ ไม่รู้ว่าครึ่งคนครึ่งผีหรือเปล่าแต่ว่า อย่าเข้ามาใกล้กูนะ ก็คือทุกคนฝุ่นเนี่ยเต็มเลยนะครับ เหงื่อผมเนี่ยไหล ไม่หยุดเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ย จะไม่พูดเยอะนะทุกคนผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็ ผมเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะครับ ป่านนี้ก็น่าจะมืดไปแล้วนะทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างนอกนะ ข้างนอกเนี่ยมืด ข้างนอกเนี่ยมืดเลยนะ <coughs> นี่นะทุกคน ไม่รู้พี่จะเจอป่ะผมอยู่กับไอ้กอลัมนะ กอลัมมันอยู่นู่นนะครับ มันเนี่ยพยายาม ทำให้มีฝุ่นนะทุกคนแล้วก็ทำให้ผมเนี่ย หายใจไม่ออกนะครับ <coughs> ไอ้กอลัมมึงอย่าทำดิ มึงจะฆ่ากูเลยเหรอ ถ้ามึงฆ่ากู มึงอยู่ไม่สุขแน่กูจะบอกให้ นะ ถุย ฝุ่นเต็มเลยนะครับพี่ๆ มึงไม่ต้องทำละ เฮ้ย เดี๋ยวมึงได้กินแน่เนื้อ มึงอยากกินอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย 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 ทุกคน มันจะเข้ามาใกล้ผม มึงเข้ามากูแทงมึงนะ มา อุ๊ย อื้อหือ ทุกคน ฝุ่นเต็มเลยนะ มึงรอก่อน เดี๋ยวพี่กูกลับไปเอาเนื้อให้มึงกินแน่นอนกอลัม มึงไม่ต้องทำฝุ่นได้ไหม กูหายใจไม่ออก มึงได้ยินที่กูพูดไหม ผมเนี่ยอยู่กับกอลัมเนี่ย หลายชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนครับ ลีดี มึงไปไหน มาแค่เพื่อไอ้อะ เมื่อกี้เหมือนมันจะเข้ามาหาผมเลยนะทุกคน อย่าเข้ามานะมึง
อะไรเพื่อนจะมาวะ
เดี๋ยวเพื่อนกูมาแน่
กูหิวเนื้อ
มึงรอเพื่อนกูมาก่อน กูให้มึงกินแน่ แต่มึงอย่าทำร้ายกู
ทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
กูจะกิน
มึงอย่าเข้ามา เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ปล่อยกู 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 กอลัม มึงตายไอ้สัส ตาย ตาย มึงจะกัดกูเหรอ มึงตาย มึงตาย อ๋อ ทุกคน เมื่อกี้มันเข้ามากัดแขนผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูกัน ตอนนี้มันนอนนิ่งไปแล้ว ผมเอาไม้แทงนะครับพี่ๆ เดี๋ยว มันกัดแขนผมเมื่อกี้ มันกระโดดกัดแขนผม เดี๋ยว โอ้ย ทุกคนดูมันกัดแขนผม เมื่อกี้ผมต่อยมันไม่ยั้งเลยนะเมื่อกี้ อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวนะครับทุกคน โอ้ย ผมแทงมันหักเลยนะทุกคน ตอนนี้มันเนี่ยก็ได้นอนนิ่งไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมเอาไม้แทงไม่รู้โดนมันหรือเปล่านะ แต่ว่าดังจึกจึกเลยอะ อ๋อ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ก็คือตอนนี้เนี่ยผมหิวมากนะ ท้องผมเนี่ยร้องนะครับ ไม่นอนแล้วครับ โอ้ย ปวดท้อง ไว เมื่อกี้มันจะกินผมนะ เมื่อกี้ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายมันนะครับ ผมป้องกันตัวนะ ไม้ผมหักเลยอะ ผมว่าเพื่อนทีเนี่ยน่าจะมาแล้วนะครับพี่ๆครับ น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับผม เฮ้ย ฝุ่นเต็มเลย โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอมันนะว่ามันจะฟื้นมาอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องบอกพี่นะว่าผมเนี่ยจะต้องประหยัดแบตนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยไม่มีไฟฉายนะ ผมใช้แฟลชโทรศัพท์นะครับผม ค้างคาวก็มีนะทุกคน มีค้างคาวด้วยนะครับ โห ถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมแย่เลยนะ ไว ถ้าแมลงพวกนี้กินได้ผมน่าจะกินนะครับ แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่านะ ไม่รู้ว่ามันมีสารพิษอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนทีเนี่ยมาเลยดีกว่านะครับ กูบอกมึงแล้วกูไม่อยากทำร้ายมึงไอ้กอลัม มึงได้กินเนื้อแน่นอน อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้เนี่ยผมแค่ป้องกันตัวเฉยๆนะครับพี่ FC ครับ คอผมแห้งมากเลย ท้องผมเนี่ยร้องแล้วนะ เฮ้ย มันกระดุกกระดิกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ดูยาวเลยให้รู้สถานการณ์นะว่าไอ้กอลัมมันจะฟื้นทำร้ายผมหรือเปล่ามันน่าจะแบบมันหิวนะมันน่าจะหิวมากเลยนะถึงมันจะกินผมอะแต่ว่าผมเนี่ยป้องกันตัวนะ โอ๊ย โอเค ตอนนี้เนี่ยกอลัมก็ สลบไปแล้ว ผมไม่ทำถึงตายนะเมื่อกี้นะผมบีบคอมันด้วยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องประหยัดแบตนะเดี๋ยวผมรอเพื่อนทีมาทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนทีน่าจะมาพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่านะหรือไม่ก็อาจจะมาเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่ามันแบบมันน่าจะมาไวๆกว่านี้แล้วแหละทุกคน ผมนะแต่ผมต้องขอขมานะครับ ให้แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองผมนะครับปกป้องผมนะแล้วก็ให้เพื่อนทีเนี่ยมาไวๆนะครับ ทุกคน ตอนนี้เนี่ย ไอ้กอลัมเนี่ยมัน ยังไม่ฟื้นเลยนะ กอลัม เฮ้ย ไอ้กอลัม แต่ว่ามันยังหายใจอยู่นะไม่รู้ว่ามัน น่าจะแบบ หิวมากๆแล้วแบบอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ข้างนอกเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะครับทุกคน ใช่คนไหม ใช่ทีเปล่า ไอ้ที เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องนั้นได้ยินหรือเปล่าเท <coughs> ไอ้เท ไอ้เท ไม่รู้ว่าใช่ทีหรือเปล่านะ วาย ไอ้เท ผมก็คอแห้งมากเลยนะ ผมเนี่ยพยายามต้องกลืนน้ำลายนะทุกคน เท โอ้ย ไอ้กอลั่ม กอลั่ม กอลั่ม ทุกคนดูแบบ ผิวเขาเนี่ยดำมากนะ ผิวไอ้กอลั่มเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นตอนไหนนะ ถ้ามันฟื้นเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่ามันเนี่ย จะต้องกินผมแน่ๆ เพราะว่ามันน่าจะหิวมากๆนะ หิวจัดเลยอะ ถึงมันต้องกินผมมันรอไม่ไหวนะ ทุกคนดู ก็คือดูตัวผมมันนี่แบบ รุงรังมากเลยนะครับ ดูหน้ามันนี่โคตรน่ากลัวเลยอะ ก็ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ คงจะต้องรอเพื่อนทีมานะ เพราะว่า เพื่อนทีน่าจะมาแล้วแหละนะ อีกอย่างแบตผมเนี่ยก็ไม่พอนะ เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับพี่ๆครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาเจอตอนเพื่อนทีเนี่ยเอาเนื้อมาให้มันเลยดีกว่านะครับ โอเค